เกมนี้จริงๆแล้วก็ต้องยอมรับนะครับ แต่ก่อนแล้วแต่คิดว่า ก่อนเกมจริงๆแล้วที่ซ้อมมาก็ถือว่าทุกคนตอนซ้อมก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าต้องชื่นชมทางบีจีจริงๆว่าในเรื่องของ คุณภาพของนักเตะนะครับแล้วก็ในเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ ในเรื่องของเกมรับแล้วก็เกมรุกที่ค่อนข้างจะหลากหลาย นะครับก็ถือว่าวันนี้น้องๆพีทีประจวบก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ
ตลาดยังไม่ปิดตอนนี้จะเพิ่มเติมนักเตะอะไรไงไหมครับ
ตอนนี้ คือนักเตะที่เราเล็งไว้เนี่ยจริงๆ ค่อนข้างจะไปทีมอื่นหมดแล้วนะครับที่เราวางแผนไว้แต่ว่าโอเคถ้าในเมื่อมันเสริมใครไม่ได้แล้วไอเชฟตรงนี้ก็พยายามจะ จัดจูน ให้กลับมาเร็วที่สุดนะครับ
กังวลอะไรไหมครับพี่เลข2เปิดแล้วตอนนี้
ถามว่ากังวลไหมครับก็โดย พื้นที่ตัวเองนะโดยตำแหน่งตัวเองนะครับ เรายังเหลืออีกหลายแมตช์นะครับคิดว่า ถ้าเรากลับมาฟูลทีมผมคิดว่าก็คิดว่า สามารถจะต่อกรกับทีมอื่นได้ทุกทีม
In a time of revolution, there's a feeling of lost control. We're looking for solutions. Would deceiving matter at all? Through the mist of mass confusion, there's a rise I need to heed the call to fight for restitution. It's about time for Rome to fall.